สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อ ตัว HMI SAMKOON นะครับลิงก์กับตัว PLC ผ่าน MODBUS TCP นะครับหรือว่าผ่าน LAN นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วตัว PLC นะครับตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน MODBUS TCP หรือว่า MODBUS RTU ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการ ตั้งค่านะครับ การเชื่อมต่อตัว HMI SAMKOON นะครับ เข้ากับตัว PLC นะครับ รุ่นนี้ก็คือมี LAN นะครับ รุ่นที่มี LAN ทุกตัวนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่าน MODBUS TCP ได้นะ รวมถึงตัวจอ HMI SAMKOON ด้วยนะครับ ถ้าเกิดรุ่นไหนที่มี LAN นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว PLC ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ SAMKOON ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ก็เราก็ลองไปดูนะครับว่าตัวไหนมี LAN นะครับ เวลาซื้อมาก็สามารถที่จะมาลิงก์กับตัว PLC รุ่นที่มี LAN ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับ ผมพาไปดูในส่วนของ PLC กันก่อนนะครับ ตัว PLC นะครับ ถ้าเราดูตามคู่มือหรือ manual มันเนี่ย มันจะให้เป็น Data Register มานะครับ ตั้งแต่ 8220 จนถึง 8233 นะครับ เป็นการตั้งค่า IP นะครับ ของตัว PLC นั่นเองนะครับ ซึ่ง ชุดแรกของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ slave address นะครับ ก็คือตัว Modbus เนี่ยมันต้องการ address slave นะครับว่ามันคือ ID อะไรนะครับ ตัวนี้เราก็จะตั้งนะครับ ก็เป็น ID ที่ 1 ID ที่ 2 3 4 นะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ จนครบ 2 5 นะครับ โดยปกตินะครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดของ IP setting นะครับ ที่เราใช้กันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น subnet mask แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น gateway นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น port number นะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นั้นเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของโปรแกรมนะวิธีการเขียนก็คือง่ายมากนะครับ เราแค่ move นะครับค่าคงที่เข้าไปใน D นะครับของชุดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับก็ชุดแรกเนี่ยผม move 1เข้าไปก็คือให้ตั้งตัว PLC เป็น slave ID ที่ 1 นะครับ ถัดมาตัว IP นะครับ ก็ผมก็ตั้งเป็น 192.168.2.90 นะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมใช้วง 2 นะครับ IP 90 นะครับ เพราะนั้นตัว HMI นะครับ เวลาเราตั้ง IP ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ เราก็ต้องตั้งให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ ส่วน IP นะครับ IP ถ้าเราลิงก์กับ PLC ก็ต้องเป็น 90 นะครับ เพื่อให้มันตรงกันให้มันมาเชื่อมต่อได้นะครับ ทีนี้ ตัว subnet mask นะครับ ก็จะตั้งเป็น 255.25.25.0 นะครับ แล้วก็ตัว gateway นะครับ ก็เป็น 192.168.2.1 นะครับ แล้วก็ port number ก็ตั้งเป็น port 502 นะครับ PLC นะครับ ตั้งแค่นี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะโปรแกรมผม test เป็น D10 นะ คือให้มันนับค่าขึ้นเรื่อยๆ เพื่อผมจะได้มอนิเตอร์ค่า D10 ได้นะครับ แค่นี้เลยนะครับในฝั่ง PLC นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลิงก์กับ PLC เพื่อ test ก่อนนะครับว่าตัว PLC เนี่ยมัน สามารถที่จะลิงก์เป็นแบบ Modbus TCP ได้ไหมนะครับ โดยผมจะใช้ตัว Modbus Pro นะครับโปรแกรม นะครับในการลอง test ดูนะครับว่าผมลิงก์ PLC ได้ไหม วิธีการก็คือ เราก็ connection นะครับ แล้วก็มาที่ นะครับตั้ง connection นะครับ เราเลือกเป็นตรงนี้ครับเป็น Modbus TCP นะครับ แล้วก็เราตั้ง IP นะครับให้ตรงกับชุดนี้เห็นไหมครับ 192.168.2.90 นะครับ port น้ำ502 นะครับ แค่นี้ปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของ Setup นะครับ เราต้องการ read นะ ซึ่งตัวนี้ D10 นะครับ D10 ผมต้องอ่านนะครับ slave ID ที่1เนี่ยตัวนี้ครับ ก็ต้องสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ID ที่1นะครับ อ่าน function code 03 นะตัวนี้ นะผมจะอ่านมา 20 ตัวนะ 20 word นะครับ โอเคปุ๊บ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ ตัว D10 นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย D10 ตัวนี้ก็จะมีค่าตรงกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือแบบนี้คือลิงก์กันได้เรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติ ของใครที่มันลิงก์ไม่ได้นะ มันเชื่อมต่อแบบนี้ไม่ได้ ให้เราลองตั้ง เราไปเช็ค IP ของ PLC ของ คอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับ ก็คือเรามาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ change adapter option นะครับ แล้วเรามาดู IP นะ เราตั้ง IP อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้นะครับ เราลิงก์ผ่านอินเทอร์เน็ต เราต้องตั้งให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นะครับอย่างตัวนี้ผมตั้ง 192.168.2.155 นะครับ ให้อยู่วงเดียวกันแบบนี้นะ แต่ IP ตรงนี้ห้ามซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ นะครับ ถ้าใครลิงก์ไม่ได้นะ ลองตั้งลองเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าอยู่ในวงเดียวกันไหมนะครับ โอเค แค่นี้เราก็ confirm ได้แล้วนะว่า เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ PLC ได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมตัวนี้ไปนะครับ ผมจะทำการ สร้างนะครับโปรเจกต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ ตัวนี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์เป็น Modbus TCP นะครับ เดี๋ยวผมจะลบโปรเจกต์แล้วก็สร้างใหม่นะครับ ผมก็จะ ปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วผมก็จะ new project ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ new นะครับ new project นะครับ ตั้งชื่อนะครับ Test Modbus TCP นะครับจอที่ใช้เราต้องเลือกให้ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ต้องมีแลนนะครับ ผมใช้ 7 นิ้วนะครับ รุ่นจอก็คือ 0.70 นะครับ GW นะครับ ตัวนี้ ก็ next ไปนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเป็นตรงนี้สำคัญนะครับ เลือกให้ตรงก็คือเป็น MODBUS TCP นะครับ นี่ MODBUS นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น MODBUS TCP นะครับ อ๋อนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกเป็นอินเทอร์เน็ตก่อนนะ เนี่ยลิงก์หนึ่งตรงนี้นะครับ เลือกเป็นอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ Modbus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Modbus Master TCP/IP อ่ะโอเค next ถัดไปนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ default ไปเลย โอเค จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ ตั้งค่านะครับ ผมตั้งค่าตัว อันนี้ก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งเลยที่เราต้องตั้งก็คือตรง Network ตัวนี้นะครับ Network IP ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในวงเดียวกันก็คือ.2นะครับ แล้วก็ 25.25.25.0 นะครับ ก็คือความสำคัญอยู่ที่นะครับ2จุดนี้นะครับ อันนี้เปรียบเสมือน IP ของจอเฉยๆนะ ไม่ใช่จะไปลิงก์กับ PLC นะ ก็คือตั้ง IP ของจอนะครับ ให้อยู่ในวงเดียวกันก่อน นะครับ ถัดมานะครับพารามิเตอร์ตรงนี้แหละครับ ที่เราต้องตั้งให้ตรงกับ PLC ก็คือ พารามิเตอร์ตัว ชุดนี้นะครับ ก็คือ 192.168.2.90 นะครับ ก็.2นะครับ.90นะครับ ส่วนพอร์ตนะครับก็คือ502นะครับ ก็คือตั้งให้มันตรงกันนะครับ กับชุดนี้ พอร์ต502นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ PLC Station ตรงนี้สำคัญนะ ถ้าตั้งปิดก็ลิงก์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ก็คือเนี่ยครับเป็น1นะครับ ID 1นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ลองสร้างตัว Data มาสักหนึ่งตัวนะครับ ผมก็สร้าง Data มานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เลือกนะครับเนี่ยครับ เป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ก็ Modbus TCP นะครับ Modbus TCP แล้วก็ตัวนี้เราเลือกที่ 4 ชั้นที่ 4 นะครับ ก็คือเริ่มที่ D0 นะครับ จนถึง D3000 นะครับ ตัวนี้เราเลือก D0 นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ D10 นะที่ ผมจะอ่านค่านะอยู่ที่ D10 ผมก็ 10 นะครับ แล้วก็ enter ไป นะครับแล้วก็ font size ผมก็ปรับให้มันใหญ่หน่อยนะครับ เพราะจอมันมองไม่ค่อยชัดนะ50 นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือผมปรับให้เป็นสีแดงนะครับ พื้นหลัง เดี๋ยวผมขอปรับพื้นหลังนิดนึงนะ พื้นหลังให้มันเป็นสีดำจะได้เห็นชัด ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะ Download Program ลงไปนะครับ ปึ๊บ มันรุ่นนี้มันให้ตั้ง password ด้วยนะครับ ผมตั้งไปครับ Download ใหม่นะครับ หลังจากที่เรา Download เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับก็จะมีค่านะครับ วิ่งขึ้นมาก็คือค่าของ Data ตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าของใครนะครับ Download ลงไปแล้วนะเวลาเปลี่ยน IP ให้เราทำการปิดไฟเปิดใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ปิดไฟเปิดใหม่ไปเลยนะครับ หลังจากที่ Download โปรแกรม HMI นะครับ เวลาเราเปลี่ยน IP นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ของผมมันเคยเปลี่ยนแล้วมันก็เลยลิงก์ได้เลยนะครับ นี่เราปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ เห็นไหมครับก็สามารถที่จะ ลิงก์ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลอง ใส่ค่านะ เป็น0ปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะเชื่อมต่อกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับการตั้งค่านะครับ IP นะครับ ของตัว PLC FX3U NEW CPU นะครับ ให้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับจอ SAM ได้ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นยังไงคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ